สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือ Kelly วี ไอ Talk นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะขอมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้พวกเรารู้ทันมิจฉาชีพเหล่านี้กันนะครับเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังในคลิปครับ ครับในช่วงนี้นะผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะได้รับผลกระทบจากพิษ COVID-19 นะก็หลายคนอาจจะต้องหยุดงานนะครับหรือว่าบริษัทอาจจะปิดตัวลงหรือบางคนก็ต้อง leave without pay ก็คือ ลางานโดยที่เราไม่ได้รับค่าจ้างนะครับเมื่อเราได้รับผลกระทบเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหารายได้เข้ามาใช่ไหมหลายคนก็อยากได้กระแสเงินสดเร็วๆนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีมิจฉาชีพเนี่ยที่ฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยแหละนะครับในการที่จะชวนให้พวกเราไปทำอะไรบางอย่างนะเพื่อที่จะให้เราได้เงินเข้ามาเร็วๆนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้มานะครับผมก็ได้ไปเจอการชักชวนอันนึงที่ดูแล้วน่าสงสัยนะครับว่าให้ชวนไปลงทุนในหุ้นบางอย่างนะครับในต่างประเทศนะผมก็เลยเอาข้อมูลนะครับมาแชร์ให้พวกเราดูนะเพื่อเป็นข้อสังเกตว่าเราจะปกป้องตัวเราเองเนี่ยจากแชร์ลูกโซ่ได้ยังไงบ้างนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือได้รับผลตอบแทนที่สูงมากๆนะครับบางที่ก็บอกว่าให้เป็นรายวันได้เลยนะ ศูนย์จุดห้า ต่อวัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะหรือเดือนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผลตอบแทนในลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่น่ามีความเป็นไปได้นะครับแล้วที่สำคัญพวกนี้กล้าการันตีผลด้วยหรือเพื่อไม่ให้มันดู เวอร์เกินความเป็นจริงเกินไปนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยจะให้ผลตอบแทนราวๆ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนซึ่งในชีวิตจริงมันก็ถือว่าเยอะอยู่ดีแหละนะครับต่อให้เราได้ขั้นต่ำนะเดือนละ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องทบต้นนะปีหนึ่งก็ยังเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะมืออาชีพในโลกนี้นะครับเขายังทำไม่ได้เลยนั่นก็คือข้อสังเกตแรกนะครับก็คือเรื่องของผลตอบแทนที่สูงเกินไปลักษณะที่สองนะครับก็คือคนที่มาชวนเรานะครับหรือบริษัทที่อ้างว่าจะเอาเงินไปลงทุนเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ไม่มีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจหรือคนที่มาชวนเนี่ยไม่มีใบอนุญาตในการเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับเพราะการที่เราจะแนะนำคนอื่นให้เอาเงินไปลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับเราจะต้องมีไลเซนส์ก็คือมีใบอนุญาตนั่นเองซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาอธิบายให้ฟังนะว่าไลเซนส์ที่มันมีในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับใบอนุญาตในการแนะนำการลงทุนตรงนี้นะครับคือ scope อยู่เฉพาะการที่เราไปแนะนำใครบางคนและเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปลงทุนนะครับซึ่งที่ถูกต้องก็จะต้องลงทุนในตลาดหลักทรัพย์คนที่แนะนำก็จะต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับลักษณะที่สามก็คือถ้าเราไปชวนคนอื่นต่อนะเราจะได้รับคอมมิชชั่นจากการไปชักชวนตรงนั้นด้วยโดยที่เราไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะครับอย่างเช่นเราไปชวนคนมาลงทุนเขาลงแสนหนึ่งเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับเงินมาเลยหมื่นหนึ่ง ซึ่งต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนที่ได้รับอนุญาตในการแนะนำการลงทุนนะก็มันไม่ควรจะได้รับคอมมิชชั่นอยู่แล้วนะครับต่อให้คุณมีใบอนุญาตในการแนะนำการลงทุนก็แนะนำได้เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองเนี่ยสามารถแนะนำได้เท่านั้นนั่นก็คืออย่างเช่นเป็นหุ้นหรือกองทุนรวมที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นนะครับคุณไม่สามารถที่จะไปแนะนำการลงทุนในนอกตลาดได้นะครับถ้ามีคุณลักษณะแบบว่าคุณไปชวนคนอื่นแล้วคุณได้คอมมิชชั่นด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ฟันธงได้เลยว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ข้อที่สี่นะครับก็คือเป็นแหล่งการลงทุนที่เราเข้าถึงข้อมูลได้ยากนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะมาในหลากหลายรูปแบบนะแต่มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่นี้นะครับรูปแบบเหล่านั้นเนี่ยก็อย่างเช่นไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับซึ่งคุณไม่รู้จักบริษัทเลยนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้นะคือคุณสามารถไปลงทุนได้ Facebook Google Apple พวกนี้เป็นบริษัทที่ลงทุนอย่างถูกต้องนะครับพวกนี้ลงทุนได้แต่บริษัทที่เขาอ้างถึงเนี่ยพวกนี้จะเป็นบริษัทที่เราไม่รู้จักหาข้อมูลก็ไม่ค่อยมีหรือบางทีก็เป็นข้อมูลที่เราอ่านไม่เข้าใจหรือเอ่อไม่สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยข้อจำกัดทางภาษาเช่นบางที่ก็ชวนไปลงทุนในจีนอย่างนี้แล้วข้อมูลก็ให้เราเป็นภาษาจีนทั้งๆที่เราอ่ะไม่สามารถที่จะอ่านภาษาจีนได้นะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเข้าถึงข้อมูลได้ยากมันทำให้เราพิสูจน์ความจริงได้ยากนะครับเราไม่สามารถที่จะทำ due diligence ได้เนาะหรือจะเป็นแหล่ง ลงทุนใหม่ๆนะครับอะไรที่มันเป็นกระแสที่เขาฮิตกันนะอย่างเช่น ตอนที่มี Bitcoin ออกมานะครับเป็นที่นิยมเนี่ยก็มีคนอ้างถึงคริปโตเคอเรนซีเถื่อนทั้งหลายนะก็มีเข้ามาถ้าเราไม่เข้าใจผมก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะลงทุนนะครับลักษณะที่ห้านะครับก็คืออาจจะมีการแอบแฝงเข้ามาในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายหรือว่าขายตรงนะครับธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายบริษัทนะครับข้อสังเกตก็คือให้พวกเราดูง่ายๆว่าสินค้าที่เขาเอามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันเป็นสินค้าที่หนึ่งเราน่าจะใช้แล้วเราอยากใช้ต่อไหมนะครับสองมันซื้อมาใช้แล้วหมดไปแล้วเราอยากจะซื้อซ้ำหรือเปล่าเพราะโครงสร้างของธุรกิจที่ถูกต้องนะครับในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือมันจะต้องมีการซื้อใช้ซ้ำอย่างเช่นผมไปซื้อยาสีฟันมาไปซื้อเจลล้างหน้ามานะครับซื้อสบู่มาใช้ใช้แล้วเรารู้สึกดีคุณภาพมันดีเราก็เลยอยากที่จะซื้อซ้ำใช้ต่อโดยที่เราไม่ต้องได้ผลประโยชน์อะไรเราก็อยากที่จะซื้อใช้ซ้ำเหมือนกับที่เราใช้สินค้าทั่วๆไปที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้เลยซึ่งมันจะทำให้เกิดกระแสเงินสดเข้าสู่บริษัทเขาถึงสามารถที่จะจ่ายเงินออกมาเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับนักธุรกิจขายตรงได้อันนี้คือเป็นธุรกิจที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้ามาประกอบเป็นรูปแบบของแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาก็เอาอะไรเข้ามาก็ได้แหละโดยที่เงินที่เราจ่ายไปค่าสินค้านั้นน่ะมันอาจจะดูแล้วสูงเกินกว่าคุณภาพที่เราได้รับนะเพราะว่าเขามักจะได้รายได้มาจากการที่อ่าถ้าเราไปชวนอ่าเราเป็น A A ไปชวน B นะครับพอ B สมัครเข้ามาเนี่ย B จะต้องจ่ายตังค์แล้วก็บอกว่าจะได้สินค้าอะไรไปบางอย่าง ซึ่งคุณภาพมันจะค่อนข้างแย่นะ แล้วไอ้เงินที่จ่ายตังค์มาเนี่ยก็จะถูกจ่ายไปให้ A แล้วก็คนที่ชวน A อะไรกันเป็นทอดๆนะประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบลักษณะนี้เนี่ยก็เราว่าอาจจะต้องสงสัยนะครับ ต้องดู ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปนะครับ เราก็มีแหล่งข้อมูลที่สามารถจะตรวจสอบได้นะครับ แหล่งแรกที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ SEC Check First นะครับ เป็นเว็บไซต์ของกลตเองที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ว่าคนที่มาแนะนำเราไปลงทุนนะครับเขาได้รับใบอนุญาตหรือเปล่า หรือว่าบริษัทที่เรากำลังจะไปลงทุนนั้นน่ะเขาได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจหรือเปล่านะครับ พิมพ์ชื่อของคนที่เขามาชวนเราเข้าไปได้เลยนะครับแล้วในเว็บไซต์เนี่ยก็จะระบุออกมาเลยว่าเขาเป็นคนที่ได้รับใบอนุญาตหรือเปล่า หรือว่าพิมพ์ชื่อบริษัทเข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งผมจะใส่ ยู อาร์ แอล เอาไว้ให้ใน description ของคลิปนี้นะครับทำให้พวกเราเข้าไปตรวจสอบได้ แหล่งที่สองที่พวกเราเข้าไปเช็คได้นะครับ นั่นก็คือที่กลตเช่นกันนะครับ เป็น เอส อี ซี Investor Alert นะครับ ก็จะเป็น รายชื่อบริษัทนะครับที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจเหล่านั้นที่เขาชักชวนคนไปลงทุนอยู่ ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบดูในตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราค้นรายชื่อบริษัทที่เราสงสัยไม่เจอนะครับ ไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยแล้วนะ ผมแนะนำว่ายังไงเราก็ควรจะ Google นะครับ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมแหล่งที่สามที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ นั่นก็คือศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบนะครับของกระทรวงการคลังนะครับ เว็บไซต์คือ หนึ่งสามห้าเก้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ในเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของแชร์ลูกโซ่โดยตรงเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเงินนอกระบบอะไรต่างๆด้วยนะครับ เป็นที่ที่ให้ความรู้นะครับ เพิ่มเติมมาจากเว็บไซต์ของกลต.แล้วก็ดูแลในเรื่องนี้โดยตรงด้วยนะครับ พวกเราลองไปดู case study ต่างๆนะครับ แล้วก็ลองศึกษาอ่านข้อมูลในนั้นนะครับ ไปดูว่าเงินที่เรากำลังจะลงทุนไปเนี่ยมันเข้าข่ายในตามที่เขาแจ้งเตือนกันเอาไว้หรือเปล่านะครับ พวกเราจะได้ปกป้องเงินของเราเอาไว้ได้นะครับ เงินที่เราหามาได้อย่างยากลำบากนะ ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยไม่อยากที่จะสูญเสียมันไปนะครับ ผมเองเคยมีประสบการณ์ที่ถูกหลอกในตรงนี้มาก่อนนะครับ อย่าประมาทว่าเราเป็นคนที่มีความรู้นะ สรุปคุณลักษณะ ห้า อย่างที่เราต้องระวังนะครับ อย่างแรกก็คือมีผลตอบแทนที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับ ข้อที่สองก็คือคนที่มาแนะนำเราเนี่ยไม่มีใบอนุญาตในการแนะนำการลงทุนนะครับ ข้อที่สามถ้าเราไปชวนแล้วได้คอมมิชชั่น อันนี้ฟันธงได้เลยนะฮะว่าแชร์ลูกโซ่แน่ ข้อที่สี่นะครับ แหล่งในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเหล่านั้นเนี่ยเข้าถึงยากนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ระวังการแอบแฝงมาในรูปแบบของธุรกิจขายตรงด้วย เชื่อว่าข้อมูลตรงนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับในการปกป้องเงินของพวกเราไว้ได้นะก็ไม่อยากให้พวกเราตกเป็นเหยื่อนะครับใครที่รู้สึกว่าเพื่อนๆของเรานะครับอาจจะมีความเสี่ยงหรือญาติพี่น้องของเรานะโดยเฉพาะพี่ๆที่สูงอายุแล้วนะครับอาจจะมีความเสี่ยงในการที่เอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยไปเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่นะครับรีบแชร์คลิปนี้ให้เขาดูด่วนเลยก่อนที่เขาจะกลายเป็นเหยื่อนะครับติดตามผมได้สามช่องทางเช่นเคยนะครับทั้ง ไลน์ แอด Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ